ผู้ยิ่งผู้ใดที่ว่าเห็ดพูเห็ดฝ่ายดุมันเห็ดดอกเห็ดลายใดเก่งเพิ่นกะสิเบ่วงว่าผู้ยิ่งผู้นั้นเป็นผู้ยิ้งที่ว่าทรงคุณคาเนาะควรคู่แก้การที่ว่าสิเก็บมาเห็ดแม่พันประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องมอดสุขสุขคอนอีกเซนเก่าเซนเคยเนาะ ก็เมื่อนี้นะพี่น้องข้าพเจ้ากับมีเหลืองหนึ่งที่อยากจะมาบอกมาเล่าสูบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับฟังอีกเซนเก่าเซนเคยเนาะเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของความเป็นเล่าเฮ้าเนี่แหละเนาะโดยเฉพาะก,ก็คือแม่ยิ่งเล่านะพี่น้องเอกลักษณ์ของแม่ยิ่งเล่าที่ว่าทุกทุกคนจะต้องมีเนาะในสมัยแต่ก่อนเนาะบม่แม่นปัจจุบันนี่เพราะว่าปัจจุบันนี่ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามความจเจริญถูกมือแล้วเนาะคือ เป็นเอกลักษณ์ของแม่ยิ่งลาวในสมัยก่อนนะพี่น้องทุกๆคนจะต้องมีทุกๆคนจะต้องเหตุเป็นถ้าหากว่าผู้ยิ่งผู้ใดที่ว่าเห็ุบ่เป็นผู้ยิ่งผู้ใดที่ว่าบ่าสร้างเห็ุก็คือเกือบเว้าได้เลยว่าแม่ยิ่งผู้นั่นนี่ขาดคุณสมบัติของการเป็นแม่ยิ่งลาวนะเพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันซิแมนแม่ยังกะห้าวเกียมไปเบิ่งพร้อมๆกันนะเพี่น้องเนาะโอเคนะพี่น้องเนาะกะทีเ้ากํา,ากลังเห็นอยู่นี่เนาะ ในภาษาลาวของเฮาก็คือฮนะุกเนาะฮุกที่ว่าเห็ดฝ่ายนั่นลหละเนาะคือตัวนี้ลหละคือเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเมนะี่ว่าเมยิ่งเล่าทุกคนจะตอบมีเนาะนี่อันนี้ก็คือทางอีเม่เพิ่นกำลังตําฮุกยอยู่นนะเนาะสบายดีกล่องเลยดนะ้วแม่สบายดีอ่เ <laughs> นาะก <laughs> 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 ัเพื่อนมาเ <laughs> พื่อนป่อยักเข้ากล่องเขาบันใดนะ้นองเนาะ อ่านี่กระดาตัวนี้ก็คือเป็นฮุกเนาะอ่าฮุกห,หางขาวๆวของฮุกพี่น้องเนาะกะทีเป็นประมาณนี้เนาะในฮุกอันนึงเนาะมันกะทีประกอบมีหลายๆส่วนนะพี่น้องอ่าทําอิดก,ก็คือเนาะโตใช่ปะเห็นอยู่นี่เป็นเสาเป็นโค้งหางอยู่นี่เนาะอันนี้นี่เอิ่นว่ากีเนาะพี่น้องอ่าแล้วก็เข่ามาทางในเนาะ มันกับชิมีหลายๆาย่างษเลยเป็นอุปกรณ์ในการตําหูกตําแพ่เนาะอันนี้นี่แม่นชวยเนาะพี่น้องเนาะข้าพเจ้าก็บหูน้อยหนึ่งเนาะอันนี้นี่แม่นชวยอ่าตัวนี้แม่นชวยแต่ว่าตัวนี้นี่ข้าพเจ้าบูฮูเนาะว่ามันแม่นไหมยะเนาะอ่าแม่อันนี้ไม่ใช่นี่เปนไม่เก็บนะอีแม่เพูนว่าอันนี้ให้มันเป็นดอกเป็นแบบนี้แหละอ่า ท่านว่า,เ,าเป็นไม้เก uh ็บเนาะเก็บเห็ดขึ้นนี่แหละเออท่านผู้ใดบ่สร้างเก็บก็บ่เป็นแล้วก็มีอีกหลายๆสวนนะพี่น้องเนาะอ่ามีอ่าอันนี้เป็นซวยแล้วก็อันนี้เป็นไม้เก็บแล้วอันตัวใหญ่นี่ดูอันนี้ก็ไม้เก็บใหญ่คือกันอันอันนี้ก็แม่นไม้เก็บคือกันเนาะแต่ว่าเป็นตัวใหญ่แล้วก็มีอ่าอ,อันนี้เป็นยังอันนี้เขาเอิ้นจ้ะ อันนี้เป็นฟื้มแล้วเอ้ฟื้มตั้มโตนี่เป็นฟื้มนะแต่ว่าเป็นฟื้มน้อยแล้วก็ขนาดของฟื้มมันกับทีมีหลายๆขนาดเนาะพี่น้องมีฟื้มอันนี้เป็นฟื้มจ้ะนีฟื้มหาฟื้มหาฟื้มตาใบเด้อโอ้ฟื้มสิบก็มีฟื้มเศรก็มีโอ้เออยา่สุดเป็นเาวเอออ่ามีหลายๆขนาดนะพี่น้องนะมีฟื้มหาฟื้มแปดฟื้มสิบฟื้มสิบสองฟื้มเศรตามใจธรรมมากอ็ด ตามได้เอาหมักเห็ดเพิ่นว่าแล้วก็นี่เนาะอันอันนี้ดูไหมนะอันนี้ก็เป็นเครื่องประกอบนี่โอเบิร์กเออเออน่าได้อันนี้น่ะบแางวาและมันเครื่องประกอบอันนี้นี่อันนี้เอิร์นข้าฮูกอันเนี้ยเออเข้าฮูกนะพี่น้องเนาะเออเครื่องประกอบนี่แหละเป็นเครื่องประกอบแน่นี่ตอนนี้เป็นเข้าฮูกแล้วก็ตัวนี้ดูอันนี้มันเครือเนาะเอออันนี้มันเครือฮูกอ่าโตที่ไว เป็นเส้นฝ่ายแบบนี้นะพี่น้องเนาะอ่าอิ่นเครืองุกแล้วก็ทั้งลุมเนี่ยเนาะมันสิมีบอลไม่ที่ว่าอจองบอนเขาหุกนี่ลงมางลุมในกเกาเข่าเยยบอันเยอ้อ่าเยยบไปเยียบมาโอ้แล้วก็เวลาที่ว่าชิ้ต้ำเนาะก็คือเดี๋ยียบไม่ตัวนี้สลับไปสลับมาเวลาที่ว่าเยียบแล้วก็ตัวน,นี้มันก็ชิอ่าขึ้นๆลงๆแบบนี้นะเนาะ มันเปลี่ยนประมาณนี่แหละมันชิน้ขื้นๆลงๆแบบนี้เลยก่ะอันนี้โตนี่เป็นไม่เงั้ยนันก็เหตุถ้ามันเป็นดอกเป็นลายคืนเนี้ยเออเอิน,อนจะได้เดี๋ยวก็เอิญไม่ไม่ดิวดอกนี่ก่อ <laughs> อันอันตัวนี้นี่แม่เอิญไม่ดิวดอกนะพี่น้องเนาะละมึดตัวนี้ดูอันเป็นเครืออยย่นี่ดู อันนั้นก็เอิน่นอันเข้าดอกมันโอ้ะโอ้ตัวน,นี้มันเข้าดอกน้าพี่น้องนะตัวน,นี้มันเขา้าเขา้าฮุกอันนี้มันเข้าเยียบเอา <c oughs> นี่ตีนเข่าเยียบมันก็จะเป็นห้องเป็นทางเป็นย่อันนี่เานานะนี่เวลาเยียบเลยอ่ะมันจะทีเป็นห้องเนาะนไว้เอาสวยนี่ป้อนไปป้อนมาเนาะพี่น้องนะเนาะอ่านี่ตัวน,นี้ก็ตัวออน,นี้ ตอนนี้ทางอีเมลผนันสาธิตให้บิ้งแล้วนี่นี่นเลยก็มาเก็บดอกอยู่พี่อ,อ๋อนอาผีนางเนาะนี่กะสิประมาณนี้เนาะกะน่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าสวนประกอบ อุปกรณ์ในการตั้มหูกต<ม>ั้แพ้เนาะแล้วก<ม>อันอันอันนี้ดูเอิญไหมจ้ะนี่ไม่พี่สาวไม่สิพันนี่นะ <c oughs> อีแม่เพิ่นกับว่ายกจือ <c oughs> ดีแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าเห็ดนี่เห็ดเป็นแต่ว่าซื้อนี่บ่ายกจืดแล้วแล้วมันกับที่มีอีกหลายหลายชน,นิะพี่น้องนี่ตัวน,นี้ก็คือเป็นไม้ไม่ยังหุ่นแหละเนาะที่ว่าเพิ่นใส่กันเลยละอย่างพี่น้องในหูกหูกหนึ่งกับที่มีประมาณนี้เนาะ ดังทีเด็ดท้ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเดิเบิ้งตอนนี้เนาะแต่ว่าซื้อนี่อาชีพผูอ้อาชีพผู้ชื่อพวกบันดาเนาะแล้วก็บางที่เขาเจ้าก็อาชีพเสนอไปพวกคบพวกชวนเนาะกะัอยากมาถามทางอีแมนนี่ยนั่นหนึ่งเกี่ยวกับความเปล่นไปเป็นมาเนี่ยแต่ก่อนก้อนที่ว่าอีแมนอีสางตั้มหูตั้ฝ่ายนะแม่นไปเฮียนนะพายมีพายเป็นคนสอนมีครูบาอาจารย์สอนนะหรือว่าจะได้บ่มีแล้วเน้น เขอเมซอนให้ต่อตอกันมาอมีลูกมีล้านก็จริงบอกให้ลูกค่าล้านสืบต่อกันมาผู้เด็กกเป็นเมื่อแต่ก่อนถ้าผู้เดบุเป็นเห็ดดอกเห็ดลายนั่นนี่ก็ว่าแม่นั่นผู้หญิงบอสร้างพิสังวัสดุเยอะผู้ยิงขี่ข้ามอ่คือแบบผู้หญิงสมัยแต่ก่อนนี่ทุกคนก็คือต้องเห็ดเป็นเมื่อขันเห็ดบุเป็นละแม่น ผู้หญิงนี่ว่าเบ้าเวียกเบ้าการว่าสั่งงานมั้ยังนั่นน่ะแม่ม <c oughs> ึงว่าแม่กูว่าสั่งคนอ่ะเพิ่งว่าสั่งว่าเนาะขนดาว่าเป็นแบบนั่นก็ผู้หญิงสมัยแต่ก่อนเนาะมันกะบ่าคือสมัยแบบนี้น่ะพี่น้องคอผู้ชายแต่ก่อนนี่เพิ่นกะชิลเลือกเด็กท้าวาผู้แมนเออผู้สาวผู้ใดว่าตัม้มหูว่าตั้มไปผู้บ่าวกะชิบผู้ไปลินนั่ง สมัยก่อนแข่งกันโอ้แต่ก่อนกว่ามีคนขายเสือผ่าขายมายังคือชุมมือเนี่ยบ่มีแลแต่ก่อนอนุ่งแต่เครื่องไฟนี่โอ้อเขา่าต่อันไฟเป็นดอกคนหละเอามาหิวมาปั้นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็เอาตำแพนแล้วเอายังไปรยนยอมมันยินดืม มายิบเห็ดทรงเห็ดเสือนุงแม่นทรงแม่นเสือไม่ยังก็เห็ดจากอันนี้มดเออเห็ดจากอันนี้มดอันเฮาเห็ดทรงก่อเทาก็จะเห็ดฟืมยาเห็ดทรงเห็ดเสือยาฟืมเก่าฟืมสิบ่นแหละแผ่นก็จะยาแล้วก็ไปยอมมันนำมอนินเป็นแผ่นดำแล้วก็มาเห็ดทรงเห็ดเสือนุงมีลูกลายก่อแห้งได้เห็ดลลย เครื่องห่มเครื่องนอนซึ่งก็จะเอาอันนั้นมืดเป็นแผ่นไฟเฮาเห็ดเอานิเมืดแล้วก็เอาเอาแผนตอนนั้นมาตัดเป็นเสื้อเป็นทรงตัดเป็นเสื้อเป็นทรงขลูกนุ่ง เออยำนันเนี่ยครอบครัวมีจักคนก็จะนุ่งเครืองอัน,น,น,มมนหมดแหละยำยำน้อยค่าพระเจ้าเคยเด้นุ่งเนาะพี่น้องเนาะสมายเสือ้อายตอนว่ามานอายุสามสี่ปีนี่แหละหยิบจักคือเดินมนี้ยิบก็ยิบมือได้ยำนั้นนะยิบทรงยิบเสื้อก็เอาเข้มยิบมือนี่แหละยิบครอ,อบครัวพามีจักคนก็จะนุ่งคือนั้นหมดถ้าผู้ใดบุกเก่งแท้กับบุกุมครอบคุคมครัว Oh. อื่นว่าแมนคนบดุมันปันดาขันโบ uh, ไปอัน uh, ทางนี้ uh, uh. แล้วก็มุดว่าผู้เบาจิไปอันเที่ยวผู้สาวเขากับเบืงอันมันฮ็ดฮูกฮดตไฟนี้เขาก็ยังจิไปลินไปลมา้าเสนอแล้ว อันอันนั้นนี่มันสำหรับอันผู้ทายเบิ้งผู้ยิงเขาเบิ้งนั่นนั่นอ่าก็เบิ้งนั่นั่นเนาะเราวบบนี้ผู้ยิงเบิ้งผู้ทายดูเบิ้งเบิ้งเบิ้งจากอันใดมือผู้ยิงเบิ้งผู้ชายก็บังนาเบียดการพนโอ้เห็ดให้เห็ุหน้าแล้วก็ว่าคนดุมันนอนตื่นดึกลุกเช้าตื่นลาตื่นทายก็ว่ามันคนขี้คาน เราอันไดยยิ้นเขาว่าคนมือชาเนี่ยเมนคนดุมันเนี่ยอันจะเหลืองเล่าจะก้อนกับมีแท้อันจะอันอันมีแท้สมัยเขานี่ก็แม่นอันโหอันพนเวาเป็นเรื่องสู่กันฟังมาอันเนี่ยมีแท้เฮากับเห็้แน่จะมีหูบ่มีหูมี่านพ่นเววสู่กันฟังมาได้เออเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันผู้ยิงสมัยก่อนถากว่าเ่เฮ็ดหูเฮ็ดฝ่ายนี่แมนผู้ชายเขาบ่เบื้องเนาะ กะสิแม oh ่นหาผัวยากคั่นแหละพี่น้องถ้าหากว่าผู้หญิงผู้ใดบ่เฮ็ดฮูเฮ็ดฝ้ายนี่กะคือเว้าง่ายๆก็คือเป็นผู้หญิงที่ว่าขี้ค้านว่าซั่นเนาะอือบ่สงดอกสร้างได้คืนนี้แล้วก็บ่ปันได้แล้วเขาก็ว่าบ่มีอันความฮูความสร้างเอามาเฮ็ดสงเขาก็เว้านี้ นี่ยนั่นเนาะพี่น,น้องเนะนี่เขาตำแลว้วก็ตำเดคายไปแดเขาก็าจิงว่าอื่นว่าคนดุคนมันแต่แต่ก,ก่อนก็ขายอ,อ่ะแต่ก่อนก็อันพูว่าสร้างเฮดเขาก็จำเป็นจะได้ซื้อ,อสร้างเฮดเขาก็เฮดเ,เอาแต่ว่าแต่ก่อนนี่ก็เรื่องการซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็นอาชีพบ่ท่านกว่างขวางขึ้นทุกมือเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิี่ขอนข้างมิน่อยฮนแหละเรืืองการซื้อขายดูเป็นอันเมลูกออนเดอตื่นแต่ดึก3ามโมง0ีโมงนี่ต,าตขาขําเข้าตําเข้าก็ผัดเจียลูกตําเจียลูกตํกตเาเข้าแดขึ้นขึ้นลงลง,ลงมือเบิ่งหดขา้าหลังจากตําเข้าแล้วแล้วก็นําไปตักยังจะกอนตักน้ําดูเอ กะมีหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะท่านให้เพิ่นเล่านี่กะคือสิยาวๆแหละตอนทําอิดเนาะเฮาว่าสิให้ทั้งแม่เพิ่นเลาเพิ่นว่าเพิ่นบ่งเลาบัดนี้เฮาตอนเลาบ่ฮู้บันิมดพี่น้องเนาะเนาะก่พ่อหอมปากหอมคอกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะกสิประมาณนั้นเนาะสําหรับอ่าเอกลักษณ์ของแม่ิงลาวในสมัยก่อนเนาะ ย่ำเนาะพี่น้องนอนในสมัยก่อนคือผู้ยิ่งทุกคนจะต้องเฮ็ดฮูกเห็ดฝ่ายเป็นถ้าหากว่าผู้ใดที่ว่าเฮ็ดฮูกเห็ดฝ่ายเป็นก็คือผู้ยิ่งผู้นั้นเนาะว่าได้เลยว่าเป็นผู้ยิ่งที่ว่าขี่ขานมากง่ายเนาะแล้วก็เวลาที่ว่าผู้ชายเพิ่นสิไปลินสีไเป็นลมน้ำผู้ยิ่งเพิ่นกับซีเบิ้งจักตัวน,นี้เนาะผู้ยิ่งผู้ใดที่ว่าเฮ็ดฮูกเฮ็ดฝ่ายดุมันเฮ็ดดอกเฮ็ดลายได้เก่ง เพิ่นกะที่เบ่งว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่ว่าทรงคุณคาเนาะควรคู่แก่การที่ว่าสิเก็บมาเห็ดแม่พันุ์ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็ได้มาบอกมาเราเนะ,ะประวัติความเป็นมาข,ของแม่หญิงล่าสมัยแต่ก่อนจนมาหอดปัจจุบันนี่แหลกะก็ถือว่า แต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีความแตกต่างกันไปนะพี่น้องเนาะยุคสมัยปัจจุบันนี่ก็คือเป็นยุคสมัยของความเจริญสิวิไลมีเทคโนโลยีต่างๆหน้าเพียบพร้อมเนาะก็อาร์ชิบจ่จําเป็นไปเหตุคือยุคสมัยแต่ก่อนเนาะก็ิบู่มีอย่างไรเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องมดสุภุสนนุคนที่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี